เธอ จะบอกว่าวันนี้ฉันแบบตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าเธอเห็นอะไรตรงนี้ไหม สิ่งที่อยู่บนกล่องตรงนี้ เห็นไหม มันคืออะไรกันนะ มันคืออะไร และนี่คือชื่อใคร มันคืออะไร มันคืออะไร ทุกคนก็คือเราต้องมารอลุ้นกันว่า น้องจะแบบ สภาพดีไหมหมายถึงว่าแบบ น้องจะมีตำหนิจากโรงงานไหมอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเราพีกับร้านนี้ไปสามตัวนะเพื่อนทุกคน แต่ว่าน้องอุ้ยตายแล้ว ใช่แต่ว่าแบบเหมือนน้องๆสามคนมาไม่พร้อมกันอะน้องก็จะมาทีละคน คือเราได้น้องคนแรกไปแล้ว นี่ข้อคนที่สองนะคะแบบ เฮ้ยใหญ่มาก ใหญ่มากทุกคน เตง เห็นแค่ครึ่งหน้า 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 อุ้ยไม่มี ไม่มีแบบกันกระแทกให้น้องไม่มีอะไรแต่ไม่เป็นไร ถ้าน้องโอเคก็ไม่เป็นไร คือแบบทางร้านก็ขยันมากเลยนะ คือคือส่งให้แบบตัวไหนมาก็ส่งให้มาทีละตัวทีละตัว เราสั่งร้านเขาใน Shopee อะแล้วเราก็ จ่ายค่าส่งไปแล้วทีเดียวเลย ร้านก็อุตส่าห์ส่งมาให้นะทีละตัว อันนี้เราสั่งแบบ pre-order นะทุกคน ตอนนั้นที่เราสั่งไปอะราคาน้องอยู่ประมาณที่แบบ จำได้ว่าหกร้อยกว่าบาทอะเราก็เลยลองสั่งดู เพราะว่ามันหกร้อยกว่าบาทไง ก็อยากรู้ว่ามันจะแบบ เอองานนี้จะสักแค่ไหนกันเชียว เพราะว่าเป็นคุณ หัวหน้ารีไวในชุดเออ เฮ้ยดีได้ไหมเนี่ย ชุดของไอชุดใหม่อะชุดใหม่ของทีมสำรวจที่เป็นสีดำอะ ก็เลยสั่งไป ไม่รู้ว่างานจะขนาดไหนแต่เราก็แบบเออเราก็ต้องคาดหวังในราคาของงานด้วย เพราะว่าน้องก็ ราคาหกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง นี่นะคะเป็น ชุดของ Final Season รีไว อันนี้ก็ของบันไดนะครับ ดูกล่องก่อนไหมอยากดูไหม เพื่อนคือใจเราอะไม่ได้อยู่ที่กล่องแล้วตอนนี้ ต้อนรับหัวหน้ารีวายนะครับ เข้าบ้านกัน นี่นะคะสติกเกอร์สามทางนะคะ ก็คือเคยฉันเคยดูรีวิวมา คือจะต้องมีสติกเกอร์สามทาง เฮ้ย ทำไงดีคือบางคนเขาแบบ คือเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องกล่องหรอก แต่ว่าเวลาเราดูแล้วเราเห็นบางคนเขาถนอมกล่อง เราก็เลยอ้าวเราก็ต้องควรถนอมมั้ง จ้าเอ๋ สภาพคือแบนแบบ หนีบหัวหน้ามาแบนตะแบะตะแกเลย นั่นจ้าโอ้กล่องมีโอ้กล่องมีดามมาอีกชั้นหนึ่งด้วยนะ ตื่นเต้นมากๆเลยอยากแกะตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า เมื่อวาน ทำธุระกลับมาดึก Oh my god โอเค ประกอบกันฮะ เอาน้องตัวออกมาก่อน อ่ะ ให้ดู โอ้ก็คือ อุ้ยจริงๆน้องมีดาบไหมเนี่ย ไม่มีหรอ โอเค ก็ซึ่งน้องก็คือเป็นความแบบ ทำจากอะไรอะที่เบาๆอะเราก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไร น้ำหนักเบาๆเบาๆนะฮะ เบาๆ คือทุกคนมันเป็นแบบ มันเป็นอะไรที่ควรอะเพราะว่าน้องเป็น เป็นชุดชุดใหม่ด้วย แล้วมันก็ราคา ราคาไม่แรงด้วยนะคะเพื่อนๆ อุ้ยใส่เข้าไหมนี่ถูกปะประกอบถูกปะเฮ้ย ไม่รู้ทำยังไงดีมันจะใส่ไม่เข้าเลย มือควรอยู่ตรงไหนอะ ข้างๆเหรอ ถ้าฉันทำพังจะทำยังไงดี เฮ้ยนี่เสร็จแล้ว เฮ้ยกัปตันรีวาย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ด้วยความรวดเร็วมันไม่มีอะไรอะ มีแค่นี้ก็คือแกะมาแล้วก็ประกอบเสร็จเลย ตั้ง ตั้งเสร็จแล้วแค่นี้ อยากดูรายละเอียดอะไรปะข้างในอะนี่ข้างในนี้เป็น ข้างในตรงนี้เห็นไหมข้างในตรงนี้ก็เป็นไอ้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ แล้วน้องก็ล็อกมาเลย เราประกอบสามชิ้น เสร็จ ของที่ควรค่าแก่การเก็บ โอเคครับ แค่นี้แหละ เอาน้องไปเข้าตู้
นี่นะทุกคน เราต้องเอา <laughs> น้องคนอื่นออกไปเพราะว่าน้องคนนี้ฐานใหญ่มาก เข้าไปในตู้นะคะ แล้วก็เอาน้องคนเดิมใส่เข้าไป คือแบบสองคนก็คือเต็มตู้แล้ว ก็คือต้องเอาน้องคนอื่นๆออก จากตู้ชั่วคราว นะคะ เพราะว่าไม่มีตู้ตู้แบบที่ว่างแค่นี้คือ ไม่สามารถใส่น้องคนอื่นเข้ามาได้ใส่ได้ปะวะ น้องก็ต้องอยู่เบียดๆกันหน่อยนะลูก เพราะว่ายังไม่ได้ ซื้อตู้ใหม่เลยเนาะขยับหน่อยเนาะ โอเค ได้อยู่ เบียดๆกันได้อยู่นะคะ ตรงนี้ แล้วน้องเล็กๆน้อยๆก็คือหมดแล้ว เรียบร้อยแล้วครับผม น้องเข้าตู้เรียบร้อยแล้วครับผม อยู่ในนี้นะคะ นะคะ นะคะ อ๋อค่ะมาเห็นพอดี อันนี้คือเจ้าน้องคนแรก ที่สั่งร้านนี้แล้วมาส่งก่อนนะคะ ก็คือคุณอูซุยนั่นเอง คุณอูซุยที่กำลังจะมีบทบาทในซีซั่นสองนะคะ ก็เลยสั่งมา พอเราอ่าน เราอ่านตัวการ์ตูนไปตัวหนังสือไปแล้ว คุณอูซุยหล่อมาก เตรียมหวีดกันในซีซั่นสองด้วยนะครับผม